หมอเตือนอีกครั้งหยุดเครื่อง
<laughs> ต้องถูให้ด้วยเพราะว่าลูกค้าไม่ว่าง แล้วก็มาลูบหน้าครับใช่ไหม อ๋อ อันนี้ทำกับแป้งมันไหม
กินแล้วรวย
ให้เด็กๆไปเลย
โอ้ยพูดดีมากเลย
คาใจอยู่เมื่อวาน
ใช่ เอามาด้วยอันหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวอุ่นให้ค่ะ
โอ้อ๋อ
น้อง
ได้จะไปไหน
อ๋อ
นี่
อ๋ออ๋อนี่วันนี้จูบีเนี่ยนะมาเจอเจ้าว่างาน
ก็ต้องผ่านแล้ว
ขับผ่านสนามบินพวกเกมาบินประยุนก็ตำรวจประยุนเลย
นี่เล็กนะ
ก็จะ10 วันนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ของใคร
ก็ต่อเลยไม่ต้อง
น้ำมะม่วง
ที่แบบไม่
ตียิงกันนะตียิงกันนะ ต่อเช้าว่าเช้าที่เก้าหนังเป็นลูกรุดเป็นเก้า
ครับ ครับข้างในก็ได้ครับ
ไม่มีอะไรดีแล้วหรอ
กินดีมั่งเลยนะ
เออ
เนี่ยสามารถมา
เข้าข่ายว่าเป็นโรค
เข้าข่าย ว่าเป็นโรคนี้ยังไงอะคะ เขาได้แจ้งยังไงบ้าง
จากการประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ อันนี้ทราบเรื่องจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ทางเจ้าหน้าที่อสม.พื้นที่อะค่ะได้แจ้งว่า สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็นที่กักกัน ผู้ที่เป็นโรคโควิดนะคะ แต่จริงๆแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยเนื่องจากว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ให้แต่ละอำเภอเนี่ย มีการวางแผนในการรับมือกับโควิดนะคะ โดยให้นโยบายให้แต่ละอำเภอเนี่ยมีพื้นที่ในการรองรับเพื่อการกักตัวผู้ที่เข้าข่ายสงสัยว่าเป็นโควิด ทางอำเภอย่านตาขาวเนี่ยก็เลยคิดว่าจะให้สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นที่ในการรองรับผู้ที่กักตัว แต่ในที่นี้เนี่ยหมายถึง ยังคงให้ทุกคนเนี่ยกักตัวอยู่ในบ้าน 14 วัน เว้นเสียว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่มีบ้านอยู่ หรือว่าไม่มีสถานที่ที่จะปลอดภัยในการที่จะกักตัว ก็จะให้สวนพฤกษ์ ในโซนของบ้านพักนะคะ ในโซนของบ้านพักซึ่งอยู่ห่างจากจุดกลางที่คนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะ อยู่พอประมาณ เข้ามาพักได้ แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีค่ะ เป็นการวางแผนรับมือเฉยๆค่ะ แต่พอข่าวกระพือออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวและก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้ชี้แจงทำความเข้าใจในรายละเอียด เพียงแค่เป็นข่าวลือสะพัดไปว่า ในสวนพฤกษ์เนี่ยเป็นที่กักตัวของคนติดเชื้อโควิด ซึ่งจริงๆแล้วไม่เป็นไปอย่างนั้นนะคะ
อืม พอจากข่าวที่ออกไปทำให้เราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
จากข่าวที่ออกไปก็ทำให้ได้รับผลกระทบก็คือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาน้อยมากค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในฤดูการท่องเที่ยวเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างเยอะเยอะนะคะ ตลอดจนทางหน่วยงานตรงนี้เองอะค่ะ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ โดนยกเลิกนะคะ ยกเลิกทัวร์ของนักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ย หมดเลยค่ะ
อืม
ครับในส่วนของเราเองเนี่ยคนในพื้นที่ปกติก็คือช่วงนี้มาทานที่ร้านบ่อยมากไหมมากน้อยแค่ไหน
สำหรับคนที่เข้าใจนะคะ ก็ยังเข้ามาใช้บริการอยู่อย่างปกติค่ะ เพราะเราเนี่ยเป็นส่วนที่แยกออกมาจากสวนพฤกษ์นะคะ เป็นส่วนหน่วยงานของเอกชนที่เข้ามาเปิดร้านตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสวนพฤกษศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็เรายืนยันว่าร้านเราเนี่ย มีการทำความสะอาดร้านโดยแอลกอฮอล์นะคะ 75% เนี่ยทุกวัน แล้วก็หน้าร้านก็จะมีการตั้งเจลล้างมือไว้ให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ยืนยันถึงเราว่าเราได้ฆ่าเชื้อทุกวันหลังจากเปิดก่อนเปิดร้านแล้วก็หลังจากปิดร้านค่ะ
ค่ะแล้วแนวทางแนะนำแบบประสานความร่วมมือเพื่อไม่ให้เกิดความตระหนกอย่างเงี้ยค่ะ
ทางเรานะคะขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะคะลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับชาวบ้านนะคะให้ข้อเท็จจริงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นการวางแผนในอนาคตสำหรับคนที่ไม่มีที่จะกักตัว 14 วันที่บ้านนะคะให้ กะว่าเขาจะประกาศพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่กักตัวและพื้นที่ที่กักตัวเนี่ยเป็นในโซนของบ้านพักนะคะซึ่งอยู่ห่างกับจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้นำชุมชนนะคะลงพื้นที่ทำความเข้าใจค่ะ กับชาวบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกอะค่ะ
ก็คือในส่วนสำหรับที่เขาแจ้งมาก็แค่คนที่เข้าข่ายเท่านั้น
คนที่เข้าข่ายแล้วไม่มีบ้านที่จะกักตัวนะคะอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยค่ะ
อ่า ประกอบการ
ค่ะในฐานะที่ผู้ประกอบการนะคะ สิ่งที่เราต้องทำที่สุดเลยคือเริ่มจากตัวเองก่อนค่ะเราทำความสะอาดร้านค้าเราทำความสะอาดร้านเรานะคะแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบฆ่าเชื้อนะคะให้เราคิดว่าช่วยกันนะคะทุกคนต้องช่วยกันต้องสามัคคีกันแล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ